คือพยายามจะโชว์เต็มที่นั่นแหละแต่ปัญหาว่าเวลามันมันลดน้อยถอยลงระยะเวลาสองปีของรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเหมือนหายใจเปล่าๆหายใจทิ้งเป็นวันๆทุกเรื่องผิดคำพูดหมดบิดเบี้ยวสารพัดจนกระทั่งในช่วงเฮือกสุดท้ายจะมาแถลงความสำเร็จปลดล็อกอะไรเพราะปัญหาที่ประเทศติดล็อกก็มาจากตัวเองตัวเองลุกขึ้นออกเนี่ยนะครับประเทศมันก็พ้นจากการติดล็อกโดยปริยายอยู่แล้วที่พวกนี้บอกว่าไอ้คนหน้าเดิมมาไล่ไอ้คนที่ทำไม่สำเร็จมันก็หน้าเดิม
อ่า เออ
แต่ทีนี้ถ้าเราดูงานนะคะแต่ละงานที่คุณทักษิณไปเวทีเนชั่นเนี่ยผ่าทางตันประเทศไทย แล้วประกาศเลยนะถ้าผมยังอยู่นี่ไม่มีทางตัน เวทีที่ไปที่ช่องเก้า
ปัญหาว่าผมอยู่ไหม
<laughs> เวทีที่ไปที่ช่องเก้าเนี่ยชื่อเขาก็ดีนะคะปลดล็อกอนาคตประเทศไทย และเห็นคาดการณ์ว่าจะมีการแถลงเกี่ยวกับการเจรจาระหว่างไทยกับสหรัฐด้วย
คือพยายามจะโชว์เต็มที่นั่นแหละ
อืม
นี่ครับแต่ปัญหาว่า เวลามัน มันลดน้อยถอยลง ระยะเวลาสองปีของรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเหมือนหายใจเปล่าๆ
อ่า
หายใจทิ้งเป็นวันๆทุกเรื่องผิดคำพูดหมด นะครับบิดเบี้ยวสารพัด นะครับจนกระทั่งในช่วงเฮือกสุดท้ายเนี่ย จะมาแถลงความสำเร็จปลดล็อกอะไร
อืม
เพราะปัญหาที่ประเทศติดล็อกก็มาจากตัวเอง
อืม
เออ
ตัวเองลุกขึ้นออกเนี่ยนะครับประเทศมันก็ ก็ก็พ้นจากการติดล็อกโดยปริยายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นล็อกอันนี้มันมาจากตัวเอง เพียงแต่ว่าเนี่ยครับการจะโชว์พราว คือคุณคุณทักษิณเนี่ยกำลังหลงเป็นคนหลงอดีตมากนะ
อืมอืม
ก็ยังคิดว่ามันคือความสำเร็จ แต่ว่าถ้ามันสำเร็จจริงอะสองปีนี้ทำไมหาความสำเร็จไม่เจอ
เออ
คุณทักษิณก็หน้าเดิม
เออ
นะครับ
ที่อยู่รอบตัว
ไอ้ที่ปรึกษาบ้านพิษก็ก็ก็หน้าเดิม
ก็หน้าเดิมไอ้ผู้หูก็ตายกับไอ้ตัวเดิมเออ
อ่า ก็คือหมายความว่าที่ที่พวกนี้บอกว่าไอ้คนหน้าเดิมมาไล่ไอ้คนที่ทำไม่สำเร็จมันก็หน้าเดิม
เออก็กูก็เราไปแล้วคนหน้าเดิมว่ากูก็คนเดิมอ่ะเออ
ต่างต่างฝ่ายต่างก็หน้าเดิมแต่ว่าไอ้ไอ้หน้าเดิมของคุณทักษิณนั่นเนี่ย นะครับที่เคยประสบความสำเร็จบางอย่างเนี่ยแต่ปัจจุบันหาความสำเร็จไม่เจอ
อืม
ที่ผมบอกเหมือนยาหมดอายุจริงๆยังใช้ยานี่นะครับใช้ยาขวดเดิมทั้งที่เป็นยาหมดอายุไปแล้ว นะครับนอกจากรักษาไม่ได้มันยังเป็นพิษอีก
เออ
นะครับสภาพของคุณทักษิณเวลานี้ก็เป็นแบบนี้ ส่วนจะอธิบายความมั่นใจนี่ครับผมอยู่ก็ไม่ไม่ทางตัน ปัญหาก็คือว่า เอาอะไรมามั่นใจ
อืม
นะครับเพราะว่าแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ย การไปออกรายการในการตั้งคำถามชงกันแบบนั้น จะโดยอย่างไรก็ตามนั้น ไม่ได้เห็นถึงความมั่นใจอะไร เพราะการพูดเรื่องซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับการเจรจากับอังเคอร์ก็รู้คนฟังก็ก็เห็นว่ามันไม่น่าเชื่อถือ นะครับฟังอย่างก็อย่างนั้นคนมันเป็นคนละเรื่องที่คุณอุ๊งอิ๊งเธออธิบาย
อืม
ในวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็มานั่งทำงานอยู่ที่บ้านพิษจนคนก็ถามว่าแล้วทำไมไม่ไปกระทรวงวัฒนธรรมเลย
เออ
เนี่ยคือแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับมันนั่งกันไม่ติดเวลามันบีบและเวลามันเดินเร็ว
อืม
นะครับกับสถานการณ์ที่กำลังเจออยู่ในขณะนี้เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมมันก็ขีดเส้น ที่เหลือมันก็ลงมาแล้วก็จะทำดูวันปรากฏการณ์ในวันที่หนึ่งสิงหา
อ๋อ
นะครับซึ่งก็รองประธานสภาพิเชษเนี่ย
อ๋อ
ผมว่าก็ต้องคิดมากกันแล้วถ้าเรื่องพิเชษไม่รอดเนี่ยก็เรียงหนึ่งสองสามสี่
อืม
นะครับแล้วพอ ไอ้ที่ศาลฎีกาตั้งแต่เบิกความกันมานะ ที่ให้ผู้สื่อข่าวและบุคคลภายนอกเข้าไปฟังได้เนี่ย คนที่ไปฟังเนี่ยนะครับอธิบายผมฟังยังไม่เห็นว่าการเบิกความที่เป็นคุณกับคุณทักษิณเลยนะ
อืม
นะครับเพราะว่าไอ้ที่ศาลอาญาเป็นระบบการกล่าวหาแต่ศาลฎีการะบบการไต่สวน
อืม
อืม
ซึ่งเนี่ยนะครับ บางกรณีก็อาจจะเตรียมกันมาได้นะแต่ศาลก็ไม่ได้ถามเนี่ยนะครับตามความคิดของคนเหล่านั้นที่เตรียมกันมา
อืม
พอถามแยกนี่นะครับถามแยกในประเด็นที่แตกต่างกันนั้น
ไปไม่เป็น
ไปไม่เป็นทุกคน
อืม